ตัดตรงนี้ออกเลยค่ะ ตัดออกแล้วก็เอาปูนแดงมาทาถึงเขาตัดออกปูนแดงปูนขาวก็ได้ ปูนแดงอะดีบางส่วนมากจะใส่ปูนแดงนะสำหรับยายสัง มาท่าไว้เพราะให้มันเป็นเชื้อราออกมา มันจะได้บลาม นะคะต้องจัดการแล้วค่ะ คุณสุวินเอาน้องก็ดีใจละค่ะ ให้กำลังใจครับค่ะขอบคุณค่ะพ่อเอ้ยมาเบิงชวนชมหนูหากเนา หนูผ้าหมูมาเบิงชวนชมหากเนาหน้าฝนต้องมันเบิง พวกหนอนพวก หนอนแมงบงมากินใบ นะคะ ดีใจละค่ะ ให้กำลังใจครับค่ะขอบคุณค่ะพ่อเอ้ยมาเบิงชวนชมหนูหากเนา หนูผ้าหมูมาเบิงชวนชมหากเนา นะคะ ช่วงหน้าฝนจะมีสองอย่างคือพวกหนอนแมลงกินใบแล้วก็รากเน่านะคะ อันนี้ของยายสังต้นนี้เน่าไปแล้ว นะคะ ช่วงหน้าฝนจะมีสองอย่างคือพวกหนอนแมลงกินใบแล้วก็รากเน่านะคะ อันนี้ของยายสังต้นนี้เน่าไปแล้ว มาท่าไว้เพราะให้มันเป็นเชื้อราออกมา มันจะได้บลาม นะคะต้องจัดการแล้วค่ะ คุณสุวินเอาน้องคนเลี้ยงชวนชม ช่วงหน้าฝนต้องหมั่นคอยดูแลค่ะ หน้าฝนน่ะจะมีปัญหาสองอย่างกับชวนชมก็คือ ช่วงที่แล้วฝนเร่งสองอาทิตย์ที่แล้วนะคะ ไม่รู้รากเน่าตั้งแต่ตอนไหน เสียดายจังเลยค่ะ นี่แหละคือเป็นปัญหาของว่าอันนี้ อันนี้ก็ว่าเป็นอย่าง นะคะต้องคอยระวังขนาดฝน เสี่ยงกับการรากเน่า แล้วก็พวกแมลงหนอนกินใบต่างๆหนึ่งหนอนหนอนพวกหนอนพวกแมลงกินใบ อันนี้ก็กำลังจะจะเริ่มลงเนี่ย หนอนไข่หนอนแน่ๆเลยเอาออกเลยค่ะ โอ้ยายสั่งข้าแต่ยากหลานไม่ได้ออกมาเบิ่งเก็บเถื่อเน่าไปแล้วต้นหนึ่ง หากหนึ่งเพิ่งตัดเนี่ยแหละค่ะ หากเน่าหนาฝนเนี่ยของยายสังเพิ่งจะเห็นนะคะไม่รู้ว่า เน่าแต่ตอนไหนบ่เพิ่งจะออกมาเบิ่งเมื่อนี้ค่ะ ข้าแต่ยากหลานหลายโอ้ยต้นใดนะหนาฝนต้องมันเบิ่ง พวกหนอนพวก หนอนแมงบงมากินใบ นะคะ ยายสังไหลพ่อแบบ พ่อเด็กไปลงช่องวิดีโอ on demand เลยสิสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเด้อ นะคะมาเบิงมาเบิงชวนชมยายสังเนี่ยนะวะ ชวนชมยายสังต้นนี้ สี่ห้าปีได้แล้วมั้งไม่ได้มาดูนานค่ะ เพื่อนๆยายสังทุกคนนะคะนะ ยายสังมาไลฟ์สดแป๊บเดียวค่ะมาไลฟ์สดเพื่อได้ไปลง ช่องอคุณคิดอะไรก็ดีใจละค่ะ ให้กำลังใจครับค่ะขอบคุณค่ะพ่อเอ้ยมาเบิงชวนชมหนูหากเนา หนูผ้าหมูมาเบิงชวนชมหากเนา หนอนมากินใบนะคะ ถ้ากินใบหมดก็แย่ก็ตายได้นะคะ คือสองอย่างปัญหาของคนเลี้ยงชวนชมก็จะมีอยู่พอได้เป็น วิดีโอ on demand นะคะ พามาดูชวนชมค่ะเช้านี้ยายสังเห็ดวิดีโอยาวอะไรก็เลยอาศัยต้องไลฟ์สดเอาเพื่อเพื่อได้ไปลงช่องคุณคิดอะไรอยู่นะคะไลฟ์แป๊บหนึ่ง มาเบิกตัดตรงนี้ออกเลยค่ะตัดออกแล้วก็เอาปูนแดงมาทาถึงเขาตัดออกปูนแดงปูนขาวก็ได้ปูนแดงอะดีบางส่วนมากจะใส่ปูนแดงนะสำหรับยายสังยายสังเห็ดวิดีโอยาวอะไรก็เลยอาศัยต้องไลฟ์สดเอาเพื่อเพื่อได้ไปลงช่องคุณคิดอะไรอยู่นะคะไลฟ์แป๊บหนึ่ง มาเบิ่งต้นชวนชมยายสังเนาตะเหิงบ่ หากเนาแล้วข้างเนี่ยค่ะว่าได้เบิ่งโดนค่ะ เนี่ยค่ะพามาเบิ่งแป๊บเดียวเพื่อได้ไปลงนะคะ ยายสังเห็ดวิดีโอยาวอะไรก็เลยอาศัยต้องไลฟ์สดเอาเพื่อเพื่อได้ไปลงช่องคุณคิดอะไรอยู่นะคะไลฟ์แป๊บหนึ่ง มาเบิ่งเนาอีกแล้วบ่ อันนี้ก็ว่าเป็นหยัง อันนี้ล่ะคะ เนา เนี่ยค่ะยายสั่งไลฟ์แป๊บเพื่อได้เป็นเอาไปลงวิดีโอออนเดมานพามาดูชวนชมค่ะ สวัสดีถิ่มเดี๋ยวต้องตัดตัดถิ่มแล้วก็เอา หมากเอาเอาเอิ้นอย่างอะพุเอา เอาเอาอย่างก่อนแล้วปูนเอาปูนแดงมาทาเพื่อให้เชื้อราขึ้นต้องตัดอยู่พอได้เป็น วิดีโอ on demand นะคะ พามาดูชวนชมค่ะเช้านี้หน้าฝนต้องมันเบิง พวกหนอนพวก หนอนแมงบงมากินใบ นะคะสวัสดีนะคะเด้อขอบคุณหลายๆสวัสดีจ้าแวะมาทักทายจ้าโอ้ขอบคุณมากมายค่ะคุณแถมโกมคุณเสี่ยงดีเซล นี่ละบ่ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวยายสังก็จะโอเคจะลงแล้วไล่เพื่อเดี๋ยวไปลงช่องวิดีโอ on demand เฉยๆอ่ามื้อมื้อหลังค่อยพ้อกันไหมค่ะมื้อนี้ฝากไว้แค่นี้แหละค่ะสวัสดีค่ะคุณเสียง <laughs> สวัสดีค่ะไอเสียงดีเซลยายสังเฮ็ดวิดีโอยาวบ่ได้ยายสังก็เลยมาไลฟ์สดเอาเพื่อได้ไปลงพอได้พอได้ไปลงเอ่อช่องคุณคิดอะไรอยู่โอ้แมงบงกินกำลังเริ่มลงค่ะพี่น้องเอ๋ย จ้าเอาฝากไว้แค่นี้ละค่ะขอบคุณอยู่สักพักกันนี่ค่ะเสียดาย บ่ได้เบิ่ง อันนั้นก้อนหนานั้นช่วงสองอาทิตย์ที่แล้วมันมันฝนเร่งนะพอ หากเน่าเลยแล้วก็แมงบงกำลังสิลงโอ้ยายสั่งเสียดายครับ อินทผลัม กำลังเนี่ยพอท่านได้เบิ่งเบิ่งไปที่ละต้นอันนี้เขาก็มาหอดชวนชมยายสั่งไหลพ่อแบบ พ่อได้ไปลงช่องวิดีโอ on demand นี่คือสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเด้อ นะคะมาเบิ่งมาเบิ่งชวนชมยายสังเนี่ยนั่นว่าหน้าฝนต้องมันเบิ่ง พวกหนอนพวก หนอนแมงบงมากินใบ นะคะต้นชวนชมยายสังเนาตะเหิงบ่ หากเนาแล้วข้างเนี่ยค่ะว่าได้เบิ่งโดนค่ะ เนี่ยค่ะพามาเบิ่งแป๊บเดียวเพื่อได้ไปลงนะคะ มาท่าไว้บ่ให้มันเป็นเชื้อราออกมามันจะได้บลาม นะคะต้องจัดการแล้วค่ะ คุณสุพินเอาน้องโอ้ยายสั่งเสียดายครับ อินทผลัม กำลังเนี่ยพอท่านเด็กเบิ้งเบิ้งไปที่ละต้นอันนี้เขาก็มาหอดชวนชมโอ้ยายสั่งเสียดาย ครับ อินทผลัม กำลังเนี่ยพอท่านเด็กเบิ้งเบิ้งไปที่ละต้นอันนี้เขาก็มาหอดชวนชมมาชมชวนชมเฉยๆ ขอบคุณนะคะที่เขามาเป็นเพื่อนยายสัง แป๊บหนึ่งก็ดีละค่ะแป๊บหนึ่ง โอ้ยายสังค่าแต่ยากหลานไม่ได้ออกมาเบิ่งเก็บเตือเน่าไปแล้วต้นหนึ่ง หากหนึ่งเขาตัดหน้าฝนต้องมันเบิง พวกหนอนพวก หนอนแมงบงมากินใบ นะคะ นะคะ ช่วงหน้าฝนจะมีสองอย่างคือพวกหนอนแมลงกินใบแล้วก็รากเน่านะคะอันนี้ของยายสังต้นนี้เน่าไปแล้วสวัสดีค่ะคุณเซียง <laughs> สวัสดีค่ะไอเซียงดีเซลยายสังเห็ดวิดีโอยาวบ่ได้ยายสังก็เลยมาไลฟ์สดเอาเพื่อเด็ไปลงพ่อเด็กพ่อเด็กไปลงช่องคุณคิดอะไรอยู่ชวนชมยายสัง ขอบคุณสวัสดีนะคะที่เข้ามารับรับชมค่ะสวัสดีค่ะต้นชวนชมยายสังเน่าตะเหิงบ่ หากเน่าแล้วข้างเนี่ยค่ะบ่ได้เบิ้งโดนค่ะ เนี่ยค่ะพามาเบิ้งแป๊บเดียวเพื่อได้ไปลงนะคะ เน่าอีกแล้วบ่ อันนี้ก็ว่าเป็นหยัง อันนี้ล่ะคะ เน่าสวัสดีนะคะเด้อขอบคุณหลายๆสวัสดีจ้าแวะมาทักทายจ้าโอ้ขอบคุณมากมายค่ะคุณแถมโกมคุณเสี่ยงดีเซล แล้ว นะคะยายสั่งไลฟ์แป๊บเพื่อได้เป็นเอาไปลงวิดีโอฮอนมานพามาดูชวนชมค่ะ สวัสดีต้นชวนชมยายสังเนาตะเหิงบ่ หากเนาแล้วข้างเนี่ยค่ะบ่ได้เบิ้งโดนค่ะ เนี่ยค่ะพามาเบิ้งแป๊บเดียวเพื่อได้ไปลงนะคะ หนึ่งหนอนหนอนพวกหนอนพวกแมลงกินใบ อันนี้ก็กำลังจะจะเริ่มลงเนี่ย หนอนไข่หนอนแน่ๆเลยเอาออกเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณเซียง <laughs> สวัสดีค่ะไอเซียงดีเซลยายสังเห็ดวิดีโอยาวบ่ได้ยายสังก็เลยมาไลฟ์สดเอาเพื่อเด็ไปลงพ่อเด็กพ่อเด็กไปลงช่องคุณคิดอะไรอยู่นะ โอ้ นี่อย่างอย่างเนี่ยค่ะต้องค่อยมันเบิงค่ะช่วงหน้าฝน นะคะ ช่วงหน้าฝนจะมีสองอย่างคือพวกหนอนแมลงกินใบแล้วก็รากเน่านะคะอันนี้ของยายสังต้นนี้เน่าไปแล้ว มาท่าไว้บ่ให้มันเป็นเชื้อราออกมามันจะได้บลาม นะคะต้องจัดการแล้วค่ะ คุณสุพินเอาน้องแล้ว นะคะยายสั่งไลฟ์แป๊บเพื่อได้เป็นเอาไปลงวิดีโอฮอนมานพามาดูชวนชมค่ะ สวัสดีหน้าฝนต้องมันเบิง พวกหนอนพวก หนอนแมงบงมากินใบ นะคะ ยายสังไหลพ่อแบบ พ่อเด็กไปลงช่องวิดีโอออนดิมานนี่คือสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเด้อ นะคะมาเบิงมาเบิงชวนชมยายสังเนี่ยนะว่าโอ้แมงบงกินกำลังเริ่มลงค่ะพี่น้องเอ๋ย จ้าเอาฝากไว้แค่นี้ละค่ะขอบคุณอยู่สักพักกันนี่ นอนมากินใบเนี่ยค่ะ ถ้ากินใบหมดก็แย่ก็ตายได้นะคะ คือสองอย่างปัญหาของคนเลี้ยงชวนชมก็จะมีค่ะเสียดาย บ่ได้เบิง อนานก้อนหนานั่นช่วงสองอาทิตย์ที่แล้วมันมันฝนเร่งนะพอ หากเนาเลยแล้วก็แมงบงกำลังสิลงโอ้ยยายสั่งเสียดายครับ อินทผลัม กำลังเนี่ยพอท่านได้เบิ่งเบิ่งไปที่ละต้นอันนี้เขาก็มาหอดชวนชมต้นนั่นก็กินแล้วโอ้ยนะพี่น้องเอ๋ย เสียดายต้นนี้ก็เสียดาย นอนลงตะหึงมันนะไหนล่ะอยู่ใส่ละตัวใหญ่โอ้ยยายสั่งเสียดาย ครับ อินทผลัม